สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาย้ำการทำงานของ EA นะครับ ให้เข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งครับเพราะกันพลาดนะครับเพราะวันนี้ว่านั่งดูมันอยู่ก็เห็นแท่งนี้ครับ มันยาวพรวดขึ้นมาเลย ถ้าเกิดในจังหวะนั้นเนี่ย เพื่อนๆเปิด EA ใช่ไหมครับ เรายังไม่มีไม้เลย มันก็จะออกเบิ้ลมานะครับ เงื่อนไขในการออกมันจะออกสูงสุด สี่ ไม้นะครับ เงื่อนไขแรกก็คือเส้นสั้นนะครับ เส้นสีเขียวนี้อยู่เหนือเส้นชมพูนะครับ แล้ววิ่งขึ้นนะครับ เส้นสีเขียววิ่งขึ้น ตรงนี้จะออกหนึ่งไม้ด้วยเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะครับ แล้วถ้าแท่งต่อๆไปยังเป็นเงื่อนไขเดียวกันอย่างนี้อีก มันก็จะไม่ออกเพิ่มแล้ว ถ้าเราไม่ปิดนี้ออกไปนะครับ ไม้ที่มันออก ฝั่งเซลล์ก็เช่นกันนะครับ และเงื่อนไขที่สองนะครับ เมื่อมันเป็นเทรนขึ้นไปใช่ไหมครับ ทุกครั้งที่มันวิ่งลงมานะครับ ไม่ตัดเส้นชมพูนะครับ ตัดเส้นชมพูถือว่าจบ มันก็จะปิดไม้บายให้เราทั้งหมดนะครับ วิ่งลงมาแล้วตัดกลับขึ้นไปนะครับ จะผ่านเส้นแดงลงมาเส้นเหลือง เส้นฟ้านะครับ ไม่ถึงเส้นชมพูนะครับ ตัดกลับขึ้นไป เมื่อตัดถึงเส้นแดง ข้ามเส้นแดงไปได้เมื่อไหร่ จุดนั้นจะออกเพิ่มอีกนะครับ โดยตรงนี้ให้ออกได้ไม่เกินสามไม้ ก็คือมีการตัดขึ้นสามครั้งนะครับ ซึ่งเทนเทหนึ่งเนี่ยมันมีห้าคลื่นใช่ไหมครับ เป็นอย่างน้อย มันก็จะมากกว่าสามงั้นเราก็จะมีแค่สี่ไม้นะครับ ทำไมถึงควบคุมไว้สี่ เพราะว่า หนึ่ง จุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ เป็นสตาร์ทของฝั่ง buy นะครับ เมื่อไหร่ที่ข้ามเส้นชมพูขึ้นมา ไม้นี้เราจะไม่ปิดนะครับ ถือไว้ยาวไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะตัดเส้นชมพู หรือเราเห็นแล้วว่าตรงนี้เป็นปลายคลื่นแล้ว คลื่นที่ห้า แล้วก็ทำ divergence กันมันน่าจะจบแล้ว อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราชัวร์ แต่ถ้าไม่ชัวร์ก็ปล่อยให้มันลากไปเรื่อยๆ แล้วจนตัด ไม้นี้ยังไงก็จะกำไรแน่นอน แต่ไม่ใช่กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ตรงปลาย กำไรที่ตรงจุดนี้นะครับ แต่ไม้อื่นๆ ตรงนี้ออกหนึ่งแล้วนะครับ เงื่อนไขต่อไปคือตัดแดงขึ้น จะออกได้อีกไม่เกินสาม ตรงนี้มันตัดขึ้น เจ็ดแปด ครั้ง มันก็จะออกเนี่ยหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง อะไรตรงนี้พอครบนะครับ รวมเป็นสี่ละ แยกกันนะครับ ตรงนี้ออกแค่หนึ่ง ตรงนี้ออกสาม ที่การตัดนะครับ ไม่เกินสาม เพื่ออะไรครับ ถ้าเราไม่กำหนดไว้ ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วมันก็ตัดขึ้น ก็ออกอีก ออกอีก ออกอีก ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าพอร์ตรองรับได้ แต่พอว่าเวลามันไปสุดแล้วใช่ไหมครับ เส้นนี้มันไม่ได้ตามขึ้นไปนะครับ พอเวลามันสวิงกลับเข้ามาหาเส้นเส้นนี้นะครับ แล้วก็มาปิด มันไอ้ไม้ที่ตัดขึ้นแถวๆเนี้ย มันอาจจะปิดต่ำกว่าราคาบายนะครับ บายแถวนี้ไปปลายก็อาจจะติดลบได้ เราก็เลยควบคุมเอาไว้ให้ออกสี่ไม้อยู่ต้นต้นทาง แล้วก็ปล่อยมันวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราไปดูตรงเทรนที่สุดท้ายที่เป็น divergence ของคลื่น สาม สี่ ห้า ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ปิดทั้งหมด ถ้าเราปิดได้ตรงปลายอย่างนี้ แล้วมันจบลงมา โห เราก็กำไรเต็มที่นะครับ แต่ปัญหาคือถ้าเราปิดไปก่อนนะครับ ปิดตรงนี้ไม้แรกนี้เราปิดไปก่อน มาถึงแถวๆนี้เราคิดว่ามันสุดละ ตรงนี้มันควรจะกลับแล้วเราก็ปิดก่อนที่มันถึงตัดเส้นนี้นะครับ ปิดเสร็จก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปิดหมด พอวิ่งลงมา มันไม่ลง มันเด้งกลับขึ้นอีกเส้นเขียวยกขึ้น ตรงกับเงื่อนไขแบบนี้อีกแล้ว มันจะออกได้อีกหนึ่งตรงนี้ อ่า เริ่มใหม่ออกหนึ่ง วิ่งขึ้นไปลงมาไม่ออก ตัดขึ้นนะครับ ถ้ามันออกแล้วปุ๊บเนี่ย เหตุผลนี้จะไม่ออกซ้ำอีกแล้วนะครับ มันออกเราควบคุมไว้ออกแค่หนึ่ง พอวิ่งลงมาตัดขึ้นยังไม่ออกเลย นับแล้วยังไม่มีเพราะเราไปปิดมันแล้ว มันก็จะออกใหม่ให้เราอีกไปเรื่อยๆไม่เกินสามรวมแล้วก็ไม่เกินสี่นะครับ โอเคก็ออก สมมติถ้าไอ้ที่หนึ่งตรงนี้เราไม่ได้ปิด ตอนนี้ออกมาสามแล้วเราปิดไปสองเท่ากับตรงเหตุผลการตัดเนี่ยตัดขึ้นออกได้อีกสองไม้เพราะฉะนั้น robot มันก็จะออกเพิ่มจนครบนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วระหว่างที่มาอยู่เส้นข้างบนตรงนี้สมมตินะครับ มาถึงตรงนี้เราเห็นตรงนี้ เราดูแล้วว่ามันน่าจะจบนะครับ เราปิดหมดแล้ว เราจะไม่รอกว่าจะตรงนี้มาถึงตรงนี้นี่มันก็ระยะมันก็ก็เยอะนะครับทำกำไรได้ในฝั่ง sell เราจะ sell ถ้าเราเปิดเปิดมัน standby อยู่ให้มันทำงานเป็นเขียวอยู่ วาง sell ปั๊บมันปิดทันที เพราะว่าอะไรเงื่อนไขมันไปขัดกันนะครับ ข้างบนนี้มันไม่ให้เราไม่ยอมให้เราเล่น sell มันจะยอมให้เรา sell ได้แต่เมื่อมันลงไปอยู่ข้างล่าง แล้วข้างล่างเหมือนกันนะครับ เราเห็นแล้วมันกำลังจะดีดกลับเรา buy ถ้าเราเปิดอยู่ robot จะปิดทันที เพราะฉะนั้นการที่เราจะเล่นฝั่งบนแล้วจะเล่น sell เนี่ยเราต้องปิด robot ก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะ sell ได้ แล้ว sell แล้วเราไปเปิดเปิดเมื่อไหร่ปิดทันทีนะครับงั้นพอ sell แล้วเราต้องถือเราจะเปิดเอาบอท robot ทำงานได้ต่อเมื่อมันข้ามเส้นนี้ลงมาแล้ว พอเราเปิดปั๊บ sell ไม้นี่ก็จะถือทำกำไรไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้มันก็จะออกจะไอ sell ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมครับ มันก็จะออกให้เรานะครับ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะต้องออกให้เรา เพราะตรงนี้มันคนละเงื่อนไขกันนะครับ มันพอตรงนี้มันลงไปปุ๊บ แต่ถ้ามันนับตรงนี้เป็นหนึ่งแล้ว มันจะไม่ออก แล้วมันจะไปออกตอนที่ตัดลง ตัดลง ตัดลงนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราออกเงื่อนไขตรงนี้ที่ยังไม่ตรงกับเงื่อนไขตรงนี้เนี่ย robot จะไม่นับให้เราอยู่แล้วนะครับ มันจะมานับตรงนี้เป็นหนึ่งแล้วก็ออกให้ใหม่ ออกให้ใหม่นะครับ แล้วก็วิ่งลงไป เมื่อไหร่มันตัดกลับขึ้นมา มันก็จะปิดไม้ sell ทั้งหมด ซึ่งรวมทั้งไม้นี้ด้วยนะครับนั้นแค่ให้เข้าใจว่าถ้าเราจะออกไม้ sell ข้างบนต้องปิด robot ไว้ก่อนนะครับเราจะเปิดมันได้ต่อเมื่อมันลงไปถึงข้างล่างแล้ว และข้างล่างก็เหมือนกัน ถ้าคุณจะ buy ไล่ขึ้นมา คุณต้องปิดมันเอาไว้ก่อน แล้วจะเปิดอีกทีได้ต่อเมื่อมันอยู่เหนือเส้นนี้แล้ว ถ้าคุณเปิดก่อนมันจะปิดไม้ buy นั้นทันที แล้วพอมันข้ามตรงนี้มันจะเปิด buy ให้ใหม่นะครับ ตามเงื่อนไขของมันประมาณนี้ ทีนี้ปัญหาที่ต้องมานำเสนอในคลิปนี้นะครับ ก็คือตรงจุดนี้ครับ สมมติตรงนี้เรายังไม่มีเลยนะครับเราวางปั๊บ ระหว่างนี้มันเป็นไปได้ที่มันจะคำนวณแล้วเป็นว่าเส้นเขียวยกขึ้นก็ถูกเงื่อนไขมันก็จะออกไปหนึ่งไม้นะครับแล้วก็จะไม่ออกอีกแล้วนะครับ แต่บอกว่ามันยังไม่ไปไม่ตัดแดงนะครับ แล้วก็กลับลงมาไม้นี้ก็จะเริ่มติดลบไปเรื่อยๆเราก็ดูแล้วครับว่าโอเคแนวรับนี้เอาอยู่ไหมหรือถ้าข้ามตรงนี้เดี๋ยวมันจะปิดไม้นี้ให้เราทันทีนะครับ ปิดทันที นี่ปรากฏว่าอ่ะมันไม่ข้ามลงมาตรงนี้มันเริ่มยกตัวขึ้นอีกมันจะไม่ออกซ้อนอีกนะครับเพราะมันออกไปตรงนี้ไปแล้วนะครับ แต่ตรงนี้มันจะครอสกันใช่ไหมครับเขียวจะเริ่มตัดแดงอ่ะมันยังไม่มีเลยครับมันก็จะออกได้ ออกได้อีกมันก็จะออกเพิ่มตรงนี้ให้เรานะครับตรงนี้ก็จะมีสองไม้นะครับทีนี้ปัญหามันก็คือว่า พอมันออก ตอนระหว่างที่ราคามันวิ่งสวิงขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้ออกใกล้ๆแถวนี้ไอ้ไม้ buy เนี่ยมันจะไปออกไปปลายแถวนั้นนะครับจะไปได้ตรงนี้นะครับตรงนี้คงจะมีข่าววิ่งพรวดขึ้นไปมัน slippage ตุ้มไปติด buy ข้างบนเนี่ย เรารู้ไหมว่ามันจะไปต่อหรืออะไรไม่มีใครรู้ครับ มันก็เสี่ยงนี่วิธีการผมแนะนำว่าให้พอเห็นแท่งยาวๆแบบนี้นะครับเราก็รอจังหวะพอมันดันขึ้นไป ปิด robot ไว้ก่อนนะครับไม่ให้ทำงาน พอปิดเสร็จปั๊บเราก็ รอ จังหวะนี้ เคลียร์ไม้นี้ในขณะที่ ไม่ติดลบมากมายอะไรนะครับ เพื่อจะได้ไม่มาล้างกับ buy ข้างล่างเพราะเราจะได้ buy ข้างล่างหนึ่งไม้แน่ๆนะครับ แล้วก็จะไปโดนตรงปลายหนึ่งไม้แล้วก็ปิดไม้ข้างบนซะ ใช่ไหมครับ พอปิดเสร็จ robot เราปิดไปแล้วมันก็จะไม่มีปัญหามันไม่คำนวณอะไรละมันก็ไม่มีมันจะวิ่งสวิงยังไงก็ช่าง เปิดมาปุ๊บเอาแดงอ่าโอเคเสร็จเอาแดงเขียวไปต่อโอ้มานั่งเสียดายนี่ไหมไม่เสียดายครับ เพราะว่าเราไม่รู้เนี่ยถ้าเรารู้คุณก็เล่นครั้งเดียวตรงนี้เลิกกันไปเลยจบแต่ว่านี่คือวิธีการเพ save นะครับ save พอร์ตคุณก็เก็บตรงนี้ต้องมีถึง สี่ห้าสิบ เหรียญนะครับคุณก็ได้แล้วก็โอเคนะครับตรงนี้ก็ปล่อยมันไปถ้าเกิดพอตรงนี้มาเห็นแล้วมันกำลังจะลงคุณดูแล้วโอเคแล้วคุณจะไปเปิด robot ใหม่หรือเทรดมืออีกก็ได้นั่นคือที่ประสบการณ์ที่คุณจะอ่านตลาดนะครับแค่ว่าอธิบายให้เขาให้เข้าใจการทำงานของ robot ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ตรงสาม time frame ตรงนี้วิธีการเราก็ดู time frame ใหญ่นะครับว่าทิศทาง time ใหญ่เป็นอย่างไรนะครับ time frame เล็กตรงนี้อันกลาง สามสิบ เป็นเทรดเป็น time frame ที่เราจะใช้เทรดใช่ไหมครับเราก็จะเทรดตามกับฝั่ง time frame ใหญ่ซึ่งตอนนี้ยังเป็นฝั่ง buy อยู่นะครับอันนี้เราก็จะเล่น buy แต่ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยสวิงแบบแรงๆเราจะไม่ไล่ราคาเพราะยังไงมันก็ต้องเดี๋ยวมันก็ต้อง กลับเข้ามาตรงนี้นะครับกลับเข้ามาแล้วถึงจะไปต่อหรือจะเปลี่ยนทิศก็ได้นะครับแต่จังหวะถ้าเรายังคิดว่าโอเค time frame ใหญ่มันก็ยังเป็นทิศทางที่ไปยังไม่จบ เวลาเราจะหาจังหวะเข้ามันยาวๆอย่างนี้เราไม่เข้านะครับเรารอเราก็มาดูใน time frame เล็กเมื่อไหร่ที่มันย่อลงเข้ามานะครับตรงนี้มันเริ่มย่อลงเข้ามาเราก็ดูว่ามันจะย่อลงมาถึงจุดไหนรับที่เส้นแดงเส้นเหลืองเส้นฟ้าเส้นชมพูก็แล้วแต่แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ มันก็จะได้เข้าได้ราคาที่ถูกกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเข้ามาแล้วมันไม่ไปละ ส่ง buy ไปแล้ว มันจะวิ่งลง เส้นนี้สุดท้ายจะเป็นตัวเบรกแต่นี้เราก็จะติดก็ติดลบเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้ครับอันตรายเพราะเราก็ต้องวิเคราะห์ตรงนี้ให้ดี ตรงปลายขึ้นมันจะสวิงแรงนะครับ นี่สวิงอย่างมากเลยนะครับ นี่เราก็ต้องจับทิศทางและจังหวะตรงนี้ให้ดี นี่คือการใช้สาม time frame นะครับ เทรดตาม time frame ใหญ่นะครับ โดยดู time frame กลาง ยืนยันตาม time frame ใหญ่ หาจังหวะเข้าใน time frame เล็กนะครับ ก็เหมือนกัน โอเค ลองฝึกแบบนี้นะครับ แล้วถ้าท่านเข้าใจการทำงานของ robot ก็สามารถเล่นมือโดยไม่ต้องใช้ robot ได้นะครับ แต่บางครั้งมันไววิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ทัน เราใช้ robot ช่วย แล้วเราก็ควบคุมมันนะครับ ให้ถูกจังหวะในการปิดเปิดอะไรของมันให้ถูกจังหวะกับไม้ที่มี ถ้าไม่มีอยู่ไม่มีปัญหา ถ้ามีอยู่เราต้องระวัง มี sell อยู่ข้างบนไปเปิดไปอย่างตอนนี้เรียบร้อยนะครับ ปิดทันทีนะครับโอเคนั่นก็ต้องเข้าใจในการทำงานนะครับ ลองไปฝึกฝนให้ช่ำชองนะครับ ถึงจะเอาชนะตลาดได้ด้วยการใช้งาน robot ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ